เออ มีคน เดี๋ยวลุงเก็บปืนก่อนเดี๋ยวลุงจัดการเองหนูชักไปแล้ว
อะไรลุง
ยิงที่หนูชัก
ยิงเลยค่ะ
ล้มแล้วชัก เยี่ยมชักทำดี
ลุง
อะไร
ลุงจะแย่งแฟนของคิวได้ไงเนี่ย
นั่นแน่แฟนตอนไหนชักเป็นแฟนมันเหรอ
โอ้ย
เห็นไหม
อ้าวแล้วเรื่องของเราอ่ะช้า
มั่วซั่วใช้ลูกปืนอะไร M90 เอ้ย M5 อะไรพี่
มันเป็นเรื่องของเราก็ต่อเมื่อเธอมาหาเราอะ
อ่ะไปเลย
โอ้ยกูละเหม็นความรักจริงๆเลยหนุ่มสาวคู่นี้แลน
ว่าไงลุง
เรื่องของน้องเนทอ่ะ
น้องเนทไหนลุง
น้องเนทอ่ะ
น้องเนทไหนล่ะ
ในดิสอ่ะ
ที่ไหนอะลุงผมไม่รู้จักดิสคอร์ด
ดิสคอร์ดเชียร์เคอ่ะ
มันคือดิสอะไรอะลุงไม่รู้จัก
ไม่ได้อย่าเบี่ยงประเด็นถามหน่อยนี่ไลอันจะทำกับน้องเอจะทำกับน้องชักเหมือนน้องเนทไหม
เดี๋ยวนะลุง
เราเหรอ
ผมทำเหรอลุง
ฮะ
ผมให้ลุงพูดใหม่
ไม่ ลุงมีเรื่องจะเผาชัก
เอาไม่ต้องเผาลุงเดี๋ยวมันเกรียม
ไม่เงียบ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 
ลุงจะแข่งจีบสาวแล้วลุงเอาเรื่องของฝ่ายตรงข้ามเผาได้ไงเนี่ยลุง
คืองี้ชักรู้จักคำว่าโฟนไหมโฟน
คะ รู้จักค่ะรู้จัก
คืองี้ตั้งใจฟังอันนี้เรื่องจริง